ZTV.
ถึงแล้วฮะคุณผู้ชมฮะบ้านไร่เกษมสุขฟาร์มนะครับกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ครับอยากจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูด้านในเหลือเกินครับว่าที่พักที่นี่จะเก๋ขนาดไหน และบรรยากาศจะเป็นยังไงครับ นี่คือบรรยากาศก่อนเข้าไปด้านใน มองไปนี่เอ๊ะที่พักอยู่ตรงไหนฮะมองไม่เห็นเลยนะเพราะว่าต้นไม้เยอะจริงๆร่มรื่นมากครับมาตามเข้ามาดูกันครับ ที่พักที่เนี่ยเล็กๆครับมีอยู่แค่ 3 หลังหรือว่า 3 แบบ 3 สไตล์นะฮะเราจะต้องเดินผ่านทางตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นต้นไม้ทั้งหมดเลย มาดูหลังแรกครับผมชอบนะเพราะว่าใกล้ชิดธรรมชาติและต้นไม้แบบเยอะแน่นๆ มี 2 ชั้นนะครับตามมาดูพร้อมๆกันนะฮะดีไซน์แบบเก๋ๆเลยฮะเรียบง่ายแต่ดูดีนะครับเดินมาก็จะเป็นชั้นวางของแล้วก็เป็นห้องน้ำครับ outdoor เลยนี่คือวิวอาบน้ำนะฮะมีฝักบัวด้วยใกล้ชิดธรรมชาติ ลมเย็นๆ ชิลๆเลยฮะ อันนี้คือห้องน้ำด้านล่าง เดี๋ยวด้านบนไปดูฮะ เดินผ่านบันไดไม้นะครับ ไม่ได้ชันอะไรมากนะครับ 9 3 4 9 ก็ถึงชั้น 2 ละ โอ้โห ข้างบนนี่ก็แบบน่ารักเก๋ฮะ เพดานสูง นะครับ เป็นเตียงสีขาว มีผ้าม่าน อารมณ์แบบอบอุ่นนุ่มๆ มีเก้าอี้นั่ง มีแอร์นะฮะ นอน 2 คนสบายๆฮะ อันนี้เป็นหลังที่ 2 นะครับ ชั้นเดียวครับ เปิดเข้าไปเป็นไงบ้าง โอ้โห ก็เก๋ ดูแบบว่าง่ายๆ เรียบๆนะฮะ ห้องข้างในนี่เย็นเจี๊ยบเลยนะ เขาติดแอร์นะครับ สบาย มาพักผ่อนมาชาร์จพลังนะครับ อาจจะเปลี่ยนบรรยากาศจากเมืองกรุงนะครับ มาอยู่แถวๆชานเมืองบ้างก็ได้ ราคาก็โอเคเหมาะสมกับที่เนี่ยนะครับ ที่พักเขาดูสะอาดดี แล้วก็ดูปลอดภัยดีด้วยครับ ส่วนหลังนี้นะฮะจะพิเศษหน่อยเพราะว่าอารมณ์แบบแคมปิ้งแล้วก็อยู่ติดริมแม่น้ำท่าจีนนะครับด้านในก็จะมีที่นอนครบทุกอย่าง แล้วก็จะมีพัดลมให้ด้วย อาบน้ำแบบว่าเป็นโซน outdoor อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมี terrace ยื่นออกไปนั่งชิลๆติดริมแม่น้ำเลย แค่นี้ก็เหมือนกับได้ชาร์จพลังมาแล้วนะครับ โซนนี้ก็ชอบมากฮะคุณผู้ชมฮะตามมาครับบริเวณตรงนี้นะครับสามารถที่จะเดินเล่นถ่ายรูปชิลๆตรงท่าน้ำได้ด้วย อันนี้ก็จะมีเรือแบบนี้ให้พายเล่นได้ด้วยนะครับ คนที่มาพักก็สามารถที่จะใช้บริการได้ครับ แล้วก็เดินลงมาข้างล่างตรงนี้ นี่ฮะวิวแม่น้ำท่าจีนนะฮะ นี่คือบรรยากาศด้านในคาเฟ่เล็ก ๆ แต่เก๋มากนะฮะหลังคาสูงโปร่งแล้วก็วิวนี่คือแบบต้องบอกว่าสวยแบบสุดๆครับ อยากสั่งเมนูไหนเขาก็จะมีแนะนำ signature ของที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราได้ชิมกันด้วยครับ แหมสองแก้วนี้ฟินเลยนะฮะแก้วนี้ฮะหอมลำดวนนะครับแล้วแก้วนี้ฮะกาแฟส้มโอ อร่อยชื่นใจเลยฮะใครที่ชอบสายกาแฟบอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับกับบรรยากาศแบบนี้ด้วยรวมถึงที่พักต่างๆแค่มาคาเฟ่แบบนี้ก็ฟินแล้วครับ มาที่นี่ได้ชาร์จแบตเต็มที่แล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวแน่นอนเล็กๆแต่ว่าอบอุ่นแล้วก็แฝงไปด้วยธรรมชาติที่แทรกอยู่แทบจะทุกจุดของที่นี่เลยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu แล้วเจอกันใหม่ครับ